นิดหนึ่งวันนี้นะ ดูเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วคุณอนุทิน
ครับ
คุณอนุทินก็พูดถึงกรณีที่ไบเดนที่มีข่าวว่าอาจจะไม่ได้ร่วมมาเดินไม่ได้เดินทางมาร่วมนะ
อือฮึ ครับ
ก็ คุณอนุทินบอกว่าจะถือว่าอเมริกาเสียโอกาสใช้เวทีที่ประเทศไทยซึ่งเป็นเวทีเป็นกลางหรือไม่เนี่ยคือคือคือคำถามนะ
อือฮึ อืม
อนุทินบอกคุณอนุทินบอกว่าเราเป็นเจ้าภาพเราจะไปบังคับว่าทุกคนต้องมาเนี่ยไม่ได้
อืม
เป็นเรื่องของแต่ละประเทศโจไบเดนไม่มาก็มีรองประธานาธิบดีมาแทน
ครับ
ซึ่งก็ถือว่า ส่งคนที่มีอำนาจมา
อือฮึ
ถามย้ำว่าการประชุมจะไม่กล่อยใช่หรือไม่เพราะไบเดนไม่มา คุณอนุทินรองนายกนะบอกว่าหากดูจากการประชุมเอเปก กรณีการประชุมรัฐมนตรีสาธารณสุขเอเปกกล่อยหรือไม่ผู้สื่อข่าวก็เห็นก็คึกคักดีนะ แล้วก็บรรลุข้อตกลงด้านสาธารณสุขโลก แล้วก็มีรัฐมนตรีสาธารณสุขโลกมามากมาย ยืนยันว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุข้อตกลง
อืม